แต่เพิ่นสิสมัครเลขสมัคร
บ่ อืมอัน อืม แม่นไผไปส่งล่ะ
แม่ไปส่ง
อันบ่ได้เสียค่าเทอมแม่นเนาะ
บ่ได้เสียค่าเทอมเรียนฟรี
อ๋อมันเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนประจำตำบลบ่
ประจำ
จีบบ่าวบ่ <laughs> ธรรมดาเนาะ แม่นบ่ คุยบ่าวแม่นบ่
ก็บ่ทันได้คุย
เออ <laughs> ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่า ชื่อหมู
หมุย ชื่อหมุย
จ้ะ
โอ้ มื้อนี้วัน เสาร์เนาะ ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน
ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะ
อืม กะว่าใหญ่มานี่โอ้ยสิจบม.ใดนี่กะว่าหรือถึงที่สุดของพ่อแม่
เมื่อนั้นก็ขึ้นม.4ก็ไปเรียนต่อ
ม.4 จั่งใด เอ้าโรงเรียนอั่นบ้านอีจีนี่มันฮอดม.ใดซั้น
ฮอดม.3
โอ้ไปต่อ ม.4
อยู่โรงเรียนคำม่วง
คำม่วงม.4 ม.5 ม.6 ต่อไปน่ะติ ต้องรีดติ ใช้แม่รีดให้จักเทื่อบ่นี่
บ่รีดเอง
สาวเอ้ย สาว ช่องอันช่องติ๊กต็อกอันช่องหยังล่ะ
ก็ชื่อข้อย
มุ้ย
เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ มุ้ย ยุ้ยว่า
นี่
โอ้ยตาข้อยบ่เห็นตัวหยัง เอาตัวหยังแหน่ซั่นนี่ เอาบอกมีตัว M ตัว A หยังนั่นอยู่ไส
ตัว M
ตัว M อิหยังอีก
ตัวส่ำนี้ล่ะ
ฮะ
ตัว M
ตัว M ตัวเดียว โอ้ หลาย M แท้ร้านข้อยก็ยังซื้อ M อยู่ ที่ M หยังก็ M ต่อไปนั่นแหละเนาะ <laughs> นึกว่าเขาว่ารีดผมนี่ทำให้ผมเสียบ่แม่นบ่ หึ
ก็เสียอยู่ล่ะ แต่หากรีดมันจั่งโต
ให้มันตรง
บางครั้งก็รีดไปโรงเรียน
อืม สาวส่ำน้อย <laughs> เสริมสวย <laughs> เฮ็ดไปเบิ่ง เรียนให้มันนี่ล่ะ อย่าฟ้าวคุยบ่าวไวหลาย นี่ก็อัน <coughs> ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งบ่ หั่นน่ะ เจ้า จมูกแหว่งแต่งยังไงก็ไม่สวย <laughs> สาวน้อย